ห้าสี่สามสอง
โอเค สวัสดีค่ะ และนี่คือบริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็ม และคุณอยู่กับนิมค่ะธนชพรจึงสิริค่ะ เคยคิดไหม ไม่เคยคิด แต่เคยฝันอยากทำงานเกี่ยวกับเสียง ต้องบอกว่าตอนเด็กๆอยากเป็นดีเจมาก่อน
พอจะจำได้ไหมครับว่าความรู้สึกในการพากย์ของ Day One เลยอะ
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก เพราะเราไม่รู้ว่าการพากย์เสียงที่จะทำให้คนดูฟังแล้ว คนชมฟังแล้วชอบเป็นยังไง
สมมุติสมมุตินะสมมุตินะ
อ่าฮะ
เอาเอาในบริษัทเซนต์เนี่ยเอาเอาในผลงานบริษัทเซนต์นะครับเอ่ออยากจะลงเสียงรายการอะไรมากที่สุดยกเว้นบริษัทฮา
อ่าฮะ <laughs> อยากจะลงเสียงรายการอะไรมากที่สุดยกเว้นบริษัทฮาเหรอ อยากลงเสียง